พี่บ๊อบไปตัดหน้าเขาเลยเหรอ
อืม เออใช่
ไม่กลัวโดนกระทืบเหรอ
มันมีปัญญาไหมล่ะ เออเดี๋ยวนะ เมื่อวานเนี่ย
ฮะ
เมื่อวานเนี้ย
เมื่อวาน
ใครเป็นคนพาเกลไปเที่ยวผับ
ไม่ได้ไปนะเมื่อวานนะ
ยังยัง ยังยังยังไม่ไปยังไม่ได้ไปอีกยัง
เมื่อวานหนูไปฟาร์มกับเกลมา
อืมทางกับเกล
อืม
ช่วยกันเนาะช่วยกัน
ตอนไหนอ่ะ
เมื่อวานใครพาไปตอบมาดิ
เอ้า ฮะ
ใครเป็นคนพาไป
ไม่รู้หนูไม่ ได้ ไปฟาร์มมา
นั่นมีกำลังโกหกพี่อยู่นะ อย่าช่วยปกปกป้องสิ เขาทำผิดอ่ะ
ใครทำผิดอ่ะ
ไอ้เกลไง
ทำผิดเรื่องอะไร
เด็กอายุขนาดนั้นไปเข้าเที่ยวผับได้ไงอ่ะ
ไปตอนไหนอ่ะพี่บ๊อบ
ไปตอนไหน ก่อนเรีย
ตอนนี้หนูไปฟาร์มกันมานะ
อืมฟาร์มยังฟาร์มอีกยังจะฟาร์มอยู่ไหม หืม อีกกี่ฟาร์มเนี่ยถึงจะพูดความจริงเนี่ย
เอ้า
เอาเอา
พี่จะให้หนูโกหกทำไม
ฮะพี่จะให้หนูโกหกทำไมได้ได้ ในเมื่อไม่มีใครยอมรับก็ไม่เป็นไร
เนี่ยมันชอบมีคนเหมือนเกลนะเห็นไหมข้างถนนเนี่ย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 
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่
เนี่ยพี่ลองดูดิ
คือพี่อะ เสียงไอ้เกลเป๊ะเลย พี่ได้ยินเต็มสองรูหูพี่วิ่งตามต้อยๆออกมาไอ้เกลพูด ยังจะโกหกอีก ช่วยกันทำไมอ่ะ ฮะ
ไม่ไม่รู้หนูไม่ได้กับเกลอ่ะ
แล้วไปช่วยทำไม ช่วยปกปิดทำไม
ไม่ได้ช่วยก็ไม่ได้ไปกันจริงๆ
อ่ะไม่ได้ไปยัง
ใช่ไม่ได้ไป
ได้ ได้มิได้ เดี๋ยว สวยนะพูดแค่นี้สวยนะ
พี่บ๊อบ
อะไร
มันมีคนเกล
มันไม่ใช่ มันจะมีคนเหมือนได้ไงเหมือนเสียงมันเสียงคือไอ้เกล มันจะมีคนเหมือนได้ไง
พี่บ๊อบไปเที่ยวพัก
พี่ไม่ได้ไปเที่ยวพี่เข้าไปดูเฉย
เข้าไปดูโคโยตี้
ไม่ใช่พี่เข้าไปดูเฉยๆพี่เข้าไปดูว่าเออมันเป็นยังไงบ้างเพราะไอ้บอลอ่ะมันโทรมาชวนให้พี่ไปดูพี่ก็ไปดู แต่เราอ่ะไปทำอะไรกันไอ้เกลอ่ะ
ฮัลโหลเจอซีแปดกับตลออีกสามคัน
ไม่ไป
ไม่ได้ไปเกลใช่ไหมเมื่อวานอ่ะเนี่ย
ไปกับเกลแต่ว่าไปฟาร์มไม่ได้ไปผับ
ได้ช่วยเหลือเข้าไป เดี๋ยวเรื่องนี้ถึงหูพ่อชัก
เฮ้ย daddy
ไม่ต่อไปมันก็ไอเฮียเบไอเฮียเบมันเป็นไรเป็นไร
ด้วย
เท่าไหร่ครับ
เอ่อกระเป๋าห้าเจ็ดหกครับ
คือเชฟยืนห้าคนแต่ขายไม่ได้เลย
ไอติมสามถ้วยครับไอติมสามถ้วย
สองครับ ครับกระเป๋าเท่าไหร่ครับ
พี่บ๊อบเอาอะไร
ไอติม
กี่อัน
สาม
สามครับกระเป๋าห้าหก
กระเป๋า
สองครับ
เนื้อขายไหมครับ
สองสองห้าพันห้า
มาชินมีว่าไหม
ซื้อติมอันหนึ่งครับ
มีเนื้อขายไหม
โอ้โห
กระเป๋าห้าเจ็ดแปด
รอรอต้องรอก่อนรอก่อนไปไหน
thank you
ครับ
ขึ้นรถไอ้พวกไอ้
จิ๋วกินไอ้จิ๋ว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 กินไอติมเปล่า
ไปหาที่ไหน
จิ๋วที่อะไรวะ
ไปไอเบ
ซื้อให้เหรอ
เออเลี้ยง
เอาเนี่ยเนี่ย
ไปหาที่ไหนอะ
ไป
เออว่าไง
เป็นเกลเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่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 
พี่กูเองนะ
เอา
เอาไอติมสองอัน
เออเนี่ยเอา
เอาเก็บเงินที่พี่บ๊อบ
ครับกี่อันนะสองอัน
สองอันครับหนึ่งสาม
กระเป๋า
เก้า
หนึ่งพันครับกระเป๋าสองสองห้า
อ่า
พี่ขอบคุณครับ
ไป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 
ชื่อปิ้งนะพี่เพื่อนหนูชื่อปิ้งชอบพี่เพื่อนหนูชื่อปิ้งนะนี่กูเนี่ย
เอ้าทำไมอะคะเดวแดง
มันไม่ใช่ครับมันไม่ใช่เสียงไม่ใช่เลยครับอันนี้น่าจะเป็น
เดวเจ็บคอนะ
อันนี้เป็นอันนี้มิเกลหวัดลงคอหรือเปล่าเนี่ยไม่น่าใช่นะผมไม่ไม่ไม่ใช่
พี่บ๊อบอาจจะเข้าใจผิด
ไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่
เกล
หนูเจ็บคอ
คนนี้ที่ไปเที่ยวผับเมื่อวาน
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอ้าก็หนูไปเที่ยวผับมาเมื่อวาน
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละอย่ามาอย่ามาช่วยกัน
เอาเดวเดวทำมันได้ผิด
อืมเดวยังเดวอยู่
เนี่ยคนนี้เห็นไหมบอกแล้วพี่บ๊อบจำผิดคือคนนี้
อันนี้อันนี้เกลไหนนะเกลโควิดลงปอดหรือเปล่าเนี่ย
เป็นลองโควิดอยู่ตอนนี้ รอหายก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมา
อืมไม่ใช่แล้ว
แล้ววันนี้ตัวจริงไม่มาด้วยดิที่ป่ายทำไงวันนี้ตัวจริงชิงบ้านนะวัยรุ่นอย่าเพิ่งวางงานกันเลย
ซวยบอกให้เนี่ยซวย
ปล่อยก้อน
เดวอยู่นี่แล้วนะ
พอพอ
เดวคนนี้รับจบครับเดว
พอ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 
เดวเอง
ซวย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 แค่นั้นแหละซวย
เอ้าเนี่ยคนนี้เนี่ย
พี่จะบินไปบอก
จำผิด
พี่จะบินไปบอกเพื่อนพี่ที่วัด ว่าลูกสาวทำตัวไม่น่ารัก
ไม่ใช่หนูไม่ได้จ
พี่พี่พี่
นะ
ไอ้พี่บ๊อบจำผิดคือคนนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่
ำหนูเป็นหนูเด็กใหม่มีมีมี
เนี่ยคุณลุงคนนี้เขาหน้าตาเหมือนพ่อพ่อไปเลยอ่ะ
คุณลุง
เอา
คุณลุง
ก็ก็ที่หนูไปคุยกับไม่ก็ที่หนูไปไปคุยกับคุณลุง คุณลุงที่แลนไงที่พ่อป๊าป๊าหนูชื่อป่งโปงอ่ะจำได้หรือเปล่า
มีมีเชื่อหน่อยคุณลุง คุณลุง คุณลุง
ไม่ให้เรียกลุงเหรอ คุณไว้หนวดอ่ะ
ก็เขาเป็นเพื่อนพ่อ
คุณไว้หนวด
ก็ต้องเรียกลุงไงเขาเป็นเพื่อนพ่ออ่ะ
อ๋อ เป็นเพื่อนพ่อเรียกลุงก็ถูกแล้วนี่คะ
เรียกพี่บ๊อบ
เขาเป็นเพื่อนพ่อมีนามีเนี่ยคนเนี้ยเขาเป็น
ถ้าเป็นเพื่อนพ่อก็ต้องเรียกคุณลุง
เพื่อนพ่อ ใช่เขาแล้วเขาเหมือนฝาแฝดกันด้วย
ก็ถูกแล้วไม่ใช่หรอนามิ เพื่อนพ่อก็ต้องเรียกคุณลุง
ใช่
แต่ว่าพี่บ๊อบเขายังไม่แก่ไง
ใช่
แต่เพื่อนพ่อไง
แต่เพื่อนพ่อไง
พี่อายุเท่าไหร่
ใครปล่อยเช่ารถโลไหม
ยี่สิบสอง
ตังแล้ววะ
แล้วหนูอายุสองขวบคุณลุง
อืมสองขวบ สภาพเสียงเหมือนแดกไปสองขวดอะตอนเนี้ย
ฮะ คือว่ามิเดลเหรอ
ไม่ใช่เกล
เสียใจ
ว่ามิเดลเหรอ
เดวไม่ได้เดวไม่ได้กินสองขวดเดวกินไปสองกลมสองขวดไม่ทำ
ไอเกลมึงดูดิมันใช่เสียงไอเกลที่ไหนเนี่ย
เกอร์ใช่เสียงมิเดลไหมเกอร์ถูกใช่ไหมมิเกล
พี่เดลไม่สบาย
ใช่ไหมเกอร์เกอร์พูดดีๆนะน้อง
มันไม่ใช่
เกอร์เกอร์ไม่ต้องพูด
ไปงานร้านกันไหม
นี่เดียว
มีเป่า
มิเดล
ห้าห้าแปดครับ
กิฟแท็กไปแล้วนะ
นี่เดียวนี่เดียวกลัว
ขอบคุณ
โอ้โห มิเดลกลัวไอเฮียกูเนี่ยต้องกลัว
เออนะ ไม่ต้องกลัวนะพี่บ๊อบไม่
ไอเฮียเสียงอย่างกับคนเป็นลองโควิดเลยสัตว์
รุ่นนี้เดลมิมัว
ไอเกอร์
กลัว
ไอเกอร์มึงฟังนี่ใช่เสียงมิเกลไหมอะ
ไม่ใช่
เออ
เกลไม่สบาย
พูดมั่วพูดซั่ว
เกลไม่สบาย
พี่มีความลับที่เองไปอยู่บนนั้นนะ อย่าลืม พูดใหม่ พี่เดียวเอง
อ่ะถ้าเขามีความลับมึงเนี่ยเขาคือใครไอเกอร์มึงบอกกูมาดิ
มิเดียว ใช่ไหมเกอร์
เกอร์
มีเร็วบัวไง
อืม
ข้าไปเอาของไป
อ่าได้
พี่เดียวเอง
ลงหวอนโกหกกู ได้เกอร์
แดงโดนดก
จำไว้ เมื่อกูตัดกันรวมหัวโกหกกู
ไม่รู้หัว
ใคร อย่าพูดไม่พูด
เขาไม่สบาย
มึงจะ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 พูดไม่พูด
เขาไม่สบาย
เดียวป่วย
เอาป่วยมีเดียวป่วย
ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่อ่ะ ไอเกลตัวจริงไม่ได้ทักพี่แบบนี้
เอาคนดงทำไมนั้นแบบ
โอ้ไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
พี่บ๊
ไม่ใช่ละ
อบพี่บ๊อบ
อันนี้น่าจะน่าจะเกลหลุด คิว ซี อันเนี้ยมั่วละ
ไม่ได้ดูดคิวซี
มั่วละมั่วละเพอเจอร์ไปเรื่อย
พี่เดียวนะ
มามาเอาบัตรประชาชนมาดูดิ
พี่เดียวเป็นต่างด้าว
อ่าต่างหน้า มั่วละตัวปลอมใครก็ดูออก
ไม่ได้เจ็บคอ
มันไม่ใช่เจ็บคอหรอกครับอย่างเงี้ย มันมั่วครับมันมันไม่ใช่ครับอันเนี้ย
ใช่ค่ะใช่
ความจริงก็ได้
คือคือคุณลุงไม่เชื่อหรอ
โอ้โหคุณลุง
ไม่ไหว
คือเพื่อนมายืนยันกันหลายคนแล้วคือคุณลุงไม่เชื่อหรอ
มันไม่ใช่ครับ
ก็มายืนยันให้
จะเอาเอาเอายืนยันกระโดดยันนอนยันผมก็ไม่เชื่อครับ
เอาทำไมล่ะครับทำไมล่ะ
มันไม่ใช่ครับ ไอเกลมันเสียงมันไม่ใช่อย่างนี้ครับเกลอ่ะ
มิเดลเก็บคอ
ยืนยันนั่งยันไม่ได้งั้นตีลังกายันมิเดลเองนะ
โอ้
พี่เดล มิเดลกลัว
ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่เลย
นามิคุยกับคุณลุงนามิเลย
โอ้คุณลุงมิเคลียร์ดิ
เขาคือพี่
ต้องเรียกพี่เหรอ
พี่บ๊อบ
พี่บ๊อบ
ใช่
รถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์มมั้
นี่ได้นี่ได้โด
เออแล้วคนในฟาร์มเนาะเห็นฝูงแกะ
นี่ได้ดีได้โด
ไอ้เหี้ยมันมองกูเป็นตัวตลกหรือเปล่าวะ เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เกลมาค่อยคุยแล้วกัน ซวยอ่ะบอกกันเลยซวยไม่ซวยธรรมดาบีบีบีโคตรซวย ถ้าช่วยกันโกหกอ่ะ
เดี๋ยวหนูตรงนี้
ถ้าช่วยกันโกหกอ่ะ
ช่วยใครช่วยโกหกไม่มี
ไม่ได้โดนดกคนในแก๊งมันมีสองโดนมีมิดัวกับมิเกล
อืม อืม
คือรถมาไอ้เกอร์